สวัสดีครับ ผมเซลส์นพอีซูซุป้ายแดงครับ โชว์รูมเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการ ถนนบางนาตราดกม 23 ขาเข้ากรุงเทพนะครับ วันนี้จะขออนุญาตมารีวิวคันนี้ครับ นานๆจะมีรถเข้ามาสักคันนะครับ เป็น cab 3.0 V-Cross นะครับคันนี้ เป็นรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเองนะฮะ ก็ในชื่อเสียงของอีซูซุก็จะเรียกว่า V-Cross จะมีเฉพาะเครื่องยนต์ 3,000 นะครับ V-Cross Cab 3.0Z นะครับคันนี้ เครื่อง 3,000 cab V-Cross เกียร์ธรรมดานะฮะเดี๋ยวพามาชมรถกันนะครับ ลักษณะภายนอกนะครับก็เหมือนกับรุ่น Z ที่เป็นเครื่อง 1.9 ทั่วๆไปเลยนะฮะรูปร่างหน้าตาสีนี้เป็นสีเงิน cermet นะครับ ตัวล้อแม็กตัวนี้นะครับจะเป็นขนาดขอบ10 17 18 นิ้วนะครับโทษที ขอบ 18 นิ้ว นี่ลักษณะภายนอกนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ LED นะครับไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวนี่นะครับอยู่ในแนวตั้งเลยลักษณะภายนอกเหมือนกับรุ่น Z เลย แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น Z ที่เป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะครับตัวล้อแม็กจะเป็นขนาด 17 นิ้วแต่ว่าพอเป็น V-Cross นะฮะจะเป็นขนาด 18 นิ้วเลย ลักษณะตัวล้อแม็กจะเหมือน 4 ประตูรุ่น Z นะฮะ ตัว V-Cross นี่นะครับ สัญลักษณ์บ่งบอกในรุ่นของ 4x4 นะฮะ V-Cross นี่ มีระบบ diff lock มาให้ด้วยนะครับ เป็นความพิเศษของรุ่น V-Cross เดี๋ยวมาดูทางด้านท้ายกันนะฮะ ทางด้านท้ายรถก็มาพร้อมกล้องถอยหลังนะครับมีมาครบเลย นะครับ จะเขียนคำว่า Z นะครับแต่ว่าเป็นรุ่น V-Cross V-Cross Z เครื่องยนต์ 3,000 ซีซี ลักษณะของรีโมทนะครับก็จะเป็นแบบ รุ่นปกติเหมือนกับรุ่น Z เลยนะครับก็เป็นรีโมทเปิดปิดประตูรถ นะครับเป็นแบบสตาร์ทแบบกุญแจบิดนะฮะ นะครับเปิดประตูรถ เดี๋ยวมาดูออปชั่นภายในกันนะครับ ลักษณะภายในของห้องโดยสารนะครับก็เหมือนรุ่น Z เลยนี่ภายในก็จะบุหนังนะครับ ที่พักแขนนะครับ แผงข้างประตูจะเป็นบุนุ่มนะครับเดินได้จริงเลยนี่ สวยงาม ระบบ safety ก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับสำหรับรุ่น V-Cross ก็จะมีถุงลมนิรภัยคู่หน้า คอนโซลด้านบนนี้จะบุนุ่มนะฮะ นี่จะบุนุ่มๆเลยเดินได้ตะเข็บสีเทา ตัวขนาดหน้าจอจะเป็นขนาด 7 นิ้วนะครับ รองรับการใช้งานสมาร์ทโฟนนะครับทั้งระบบ Android iOS ได้เลยมาพร้อมกล้องถอยหลังนี่ เปิดให้ดูกันชัดๆนะครับ ก็ตัวบานแคปจะเปิดได้ 90 องศาเลย นานๆจะมีรถเข้ามาสักคันนะครับ ก็เลยจะขออนุญาตมาพามาดูรถกัน เดี๋ยวพาไปดูฝั่งคนขับกันนะครับผม มาดูทางฝั่งคนขับนะครับ นี่นะฮะ แผงข้างประตูบุนุ่มนะครับ ที่พักแขนแผงข้างประตูเนี่ยบุนุ่มเลย สวิตช์แผงข้างประตูนี่เป็นแบบ piano black เลยนะฮะ สวิตช์กระจกไฟฟ้านะครับทั้งปรับแล้วก็พับด้วยระบบไฟฟ้าเลย นี่ อุปกรณ์ safety ต่างๆนะครับระบบป้องกันรถลื่นไถลล้อหมุนฟรีนะครับผมแล้วก็ระบบปรับสูงต่ำไฟหน้าจากภายใน ตัวพวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะฮะนี่ มีระบบ Cruise Control ล็อกความเร็วมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับรุ่น V-Cross สวิตช์ควบคุมตัวหน้าจอตัวเครื่องเสียงนะครับที่พวงมาลัยมีมาให้ครบเลย ตัวพวงมาลัยจะหุ้มหนังนะฮะนี่สวยงามเลยเดินได้ตะเข็บสีออกเทาๆเลย ตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังเช่นกันนะครับแต่ว่าตัวเบาะนี่ตัวจะปรับด้วยมือนะฮะ สำหรับรุ่น V-Cross 3.0 Cab เกียร์ธรรมดาพร้อมกล้องถอยหลัง ระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวขึ้นไปที่รถกันนะฮะ ระบบปรับขับเคลื่อน4ล้อนี่นะครับตัวปุ่มขับเคลื่อน4ล้อจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมี ปุ่มปรับขับเคลื่อน2ล้อความเร็วสูงนะครับ ขับเคลื่อน4ล้อความเร็วสูงนะครับแล้วก็ 4L นี่ก็เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อความเร็วต่ำกรณี จะขับรถทางลาดชันมากๆนะฮะก็ใช้ระบบขับเคลื่อนตัวนี้เลย สวิตช์ควบคุมแอร์นะครับจะเป็นแอร์แบบ manual นะครับ แยกการทำงานเลยนะฮะความเย็นพัดลมนะครับทิศทางของลมแยกอิสระกันเลยนะครับ จะไม่ได้แอร์อิสระเหมือนรุ่นที่เป็นรุ่นท็อป ZT นะฮะ นี่ขนาดจอขนาด 7 นิ้วนะฮะ รองรับการใช้งานสมาร์ทโฟน Android iOS ได้เลยนะครับมาพร้อมกล้องถอยหลัง นี่ พอใส่เกียร์ถอยปุ๊บนี่ครับ ก็จะมีภาพมาด้านหลังเหมือนกันนะฮะ V-Cross 3.0Z นะฮะคันนี้ รถนานๆจะเข้ามาสักที ก็เลยพามาชมรีวิวกัน ตัวมาตรวัดหน้าจอนะครับจะเป็นแบบเรืองแสงเลย Super Vision สวยงามนะครับมองเห็นได้ชัดเลย พร้อมไฟบอกตำแหน่งเกียร์ต่างๆนะฮะสำหรับรุ่น V-Cross ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาของ Isuzu เราจะเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะฮะ ก็จะมีไฟบอกตำแหน่งเกียร์ทุกเกียร์เลยเวลาเราขับ นะครับคอนโซลด้านบน บุนุ่ม ตัวบาดแคปนะครับ ก็เอาง่ายๆนะครับถ้าเป็นภายนอกนะฮะ ถ้าเห็นเป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วตัวนี้ออกสีเทาๆนะครับก็เป็นรุ่น V-Cross เลยนะฮะ ถ้ามองในส่วนของล้อ แล้วก็ถ้ามองรอบๆคันนะครับ ก็จะมีนี่ 4x4 ดิฟล็อกมาให้เรียบร้อย ขอย้ำนะครับตัว V-Cross รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ จะมีเฉพาะเครื่องยนต์ 3,000 เท่านั้นนะครับ เครื่องยนต์ 1,900 สำหรับ Isuzu V-Cross จะไม่มีนะฮะ สีเงินเซอร์แมทนะครับคันนี้ โอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับการแนะนำตัว Cab 3.0 V-Cross นะฮะ เป็นรถตัวจริงๆตัวเป็นๆเข้ามาแล้วนะครับขออนุญาตรีวิวอีกสำคัญนะครับตัวเสาอากาศนี่เสาอากาศก็เหมือนเดิมนะครับจะเป็นเสาอ่อนอยู่ชั้นนั้นบนหลังคานะครับของ Isuzu ปี 2020 เป็นแบบนี้แล้วจะไม่มีเสาคีบฉลามเลยนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมเดี๋ยวมีรถรุ่นใหม่ๆ ที่เป็นรถที่นานๆจะเข้ามาสักครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวยังไงเซลล์นพ จะรีวิวให้รับชมกันอีก สำหรับนี้คลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับผม